เดี๋ยวมาลูกมา ทำไมถึงแค่ เห็นเขา เป็นคน กลัวตกน้ำ ถึงใครจะว่า คนออลอก็ไม่ได้หนักใจเนาะถึงออลอก็เก่ง ตรงดัดจริตกันสักนิดแกเซ็งจบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์ เอ็น เอส เปิด เฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยนะ F สอง F สี่ สินค้าดีๆเข้ามาสิ มีการตกน้ำกันบ้าง รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท วันนี้มีของมาแทนคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับสถานีความสุขต้องมันขนาดไหนถึงเรียกว่า ถึงผลลัพธ์นะคะสักครู่เดียว ฮะ บอกเลยว่าเต้นตั้งแต่กี่โมงลูก
ตั้งแต่สิบโมง
สิบโมงเช้า พูดเลยว่าตอนนี้สะโพกคลากไปแล้ว อ่ะ มันไม่ได้ทำใจนะคะอีจวง เป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ เปิด เฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยนะ F สอง F สี่ สินค้าดีๆ รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท ไล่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 สวัสดีทั่วโลกค่ะ สวัสดีเยอรมันอเมริกาญี่ปุ่นแอฟริกานอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์ก อังกฤษอุตรดิตถ์สปลาวกัมพูชา รอบนี้มีโปรเสริม มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท สวัสดีค่ะ พร้อมจะมีผลลัพธ์หรือยังคะอีจวง
มีใครบ้าง เออ
บางครั้งไม่ต้องเต้นอยู่ในจังหวะก็ได้ <laughs> อ่ะขอบคุณนะคะบอสคุณยาแล้วก็บอสคุณน้ำตาลค่ะเออ บอกเลยว่าลูกแม่มันก็บ้าเหมือนแม่นะคะอ่ะเดี๋ยวนะครูขอปรับอันนี้ลงนิดนึงนะมันลงได้ไหมมันลงไม่ได้เหรอโอเค อ่ะ คงไม่ต้องนั่งหรอกนักเรียนมันมันมันเกินที่เราจะเราจะยืนเรียนกันแบบนี้ <laughs> อ่ะโอเคภาพชัดเสียงยัดสัญ <laughs> สวัสดีสวัสดีเดี๋ยวไม่นะชัดนะคะลูกโอเคอ่ะปรับขึ้นสัญญาณคุณให้ตรงกับครูสิตานะคะตรงไม่ตรงแล้วแต่คุณนะคะในยุค ห้าจี นะคะเป็นยุคที่ใครก็ตามนะคะสามารถมีชีวิตที่เปลี่ยนไปได้วันนี้หนึ่งเพลงพอนะคะเพราะว่าต้องเก็บเสียงไว้พรุ่งนี้อัดอีกสองเพลงนะคะ รอชมซิงเกิลใหม่ เอ็ม วี ใหม่นะคะขออภัยแต่งตัวแบบนี้เพราะว่ามัน กันอยู่นะคะตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตอนนี้นะคะพักขี้แป๊บเดียวนะคะที่เหลือเต้นกันอย่างเดียวนะคะบันเดายอกไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะ อ่ะ โอเคนักเรียนค่ะครูขอหายใจสักแป๊บเดียว <laughs> อ่ะสำหรับใครก็ตามนะคะที่อยากพลิกชีวิตแล้วมาเจอคลิปนี้คลิปแรกอะไรของมันว่าเต้นจังเลยนะคะบอกก่อนว่าคุณตาเต้นเปลี่ยนชีวิตจริงๆค่ะจากคนที่อยู่ห้องเช่าก้าวขาสู่บ้านตรงนี้ก็ได้มาฟรีค่ะจากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแต่ก่อนนี้ติดหนี้ค่ะครูนะคะมีญาติพี่น้องเยอะมากค่ะแต่ญาติพี่น้องที่เห็นครูเปลี่ยนไปก็ไม่เห็นมีใครที่จะคิดบวกคิดดีได้เลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะยืมเงินนะคะส่วนใหญ่ก็จะ มาขอความช่วยเหลือเราทั้งๆที่เราก็บอกว่าดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันรวมถึงลูกศิษย์เรานะคะที่ต่างประเทศนะคะได้เงินกันมากมายมหาศาลจากการที่เรียนรู้คลิปกับครูสิตาค่ะไม่ว่าจะเป็นมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเลเวลหนึ่งเลเวลสองเด็ดคัมภีร์แก้กรรมเด็ดคัมภีร์เทวดาสร้างคลิปฟรีที่สอนให้หลายคนบอกเป็นครูแต่งตัวแบบนี้ได้หรือเปล่าเป็นครูแปลกสอนแหกค่ายนะคะไม่ได้จบครูไม่ได้จบครุศาสตร์ค่ะจบแค่ม หก ค่ะแต่สอนจากประสบการณ์ตรงคุณจะเรียกครูเจตาอีตาเอาที่เบิกบานนะคะไม่รีบนะคะขอกินน้ำก่อน ร้อนไหม อ่ะ ข้างนอกร้อนมาก อ่ะ วันนี้นะคะชีวิตที่เปลี่ยนไปเพราะว่าครูเองนะคะทำตัวให้มันเปลี่ยนไปจากผลลัพธ์เดิมที่เคยมีจากคนที่เศร้าสลดหดหู่นะคะจากคนที่เลือกสิ่งที่เขาเรียกว่า คือทำตัวดูดีอะแต่ไม่มีจะแดกก็รู้เข้าใจ moment ไหมคะคือจากคนที่แบบว่าทำตัวดีไม่มีจะแดกอะค่ะเนาะก็เปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะมาเป็นธรรมชาติของตัวเองมากขึ้นค่ะแล้วชีวิตก็เปลี่ยนจากคนที่ไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคมญาติพี่น้องไม่มีใครรวยทั้งตระกูลนะทั้งตระกูลพ่อตระกูลแม่นะคะก็จนกันทั้งทั้งสองตระกูลนะคะรวมถึงครูเองก็จนจนนะคะกู้เงินยืมเรียนนะคะมาจนจบม หกค่ะแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อนะคะไม่ได้เรียนต่อนะคะตัดสินใจมีผัวนะคะแล้วก็ทำงานมาตั้งแต่วินาทีนั้นเลยนะคะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเช็คนิดนึงภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดหรือไม่คะอ่ะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะเพราะครูไลฟ์อีกที่หนึ่ง ชัดไหมชัดไหมอ่ะเดี๋ยวขอทางบ้านสิทางเองตรงนี้ก็ชัดแล้วเด็ก เดี๋ยวรอดูทางบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้สิ่งที่ครูจะมาสอนเราค่ะการเปลี่ยนแปลงชีวิตครูบางคน เฮ้ยครูจิตาแม่งดวงดีครูจิตาแม่งโชคดีบอกเลยว่าคำว่าดวงดีโชคดีอ่ะมันสร้างได้นะคะเมื่อครูได้รู้ความลับที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์รู้ทีฮาร์ฟเอเคอร์โทนี่โรบินอับราฮัมฮิกส์คนระดับโลกรู้บางคนบอกครูขาพูดเร็วฟังไม่ทันออกไปไปดูคนอื่นค่ะไม่บังคับนะเพราะอันนี้มันช่องของครูครูจะทำแบบที่ครูชอบครูชอบนะคะคุณไม่ชอบก็ออกไปนะคะ get out นะคะเพราะว่าสอนฟรีนะคะวันนี้สิ่งที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะครูขอบคุณตัวเองที่จบแค่ม หก ค่ะครูขอบคุณตัวเองที่ ผจญภัยกับชีวิตในโลกกว้างมาเยอะมากค่ะทำธุรกิจเครือข่ายขายประกันนะคะครูเป็นแชมป์ค่ายนะคะครูเป็น top sales นะคะครู เป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารร้านเสื้อผ้าร้านสปานะคะตกต่ำจนอาชีพสุดท้ายเนี่ยขายลูกชิ้นอยู่ใต้ตึก ดี เจ ซี อพาร์ตเมนต์ในวันที่เหลือยี่สิบบาทไม่เคยโทรเขาเรียกว่า ไม่ได้ไม่ได้ยืมญาติตัวเองเลยไม่เคยปริปากบอกญาติตัวเองหรือยืมเลยนะเพราะว่าเขาก็ไม่เคยช่วยเราอยู่แล้วไม่เคยมีใครช่วยครูนะคะตั้งแต่เล็กจนโตมารับจ้างถูบ้านมาตั้งแต่เด็กๆค่ะชีวิตเปลี่ยนไปพยายามหาคำว่ารวยโชคดีมากค่ะที่ครูมีคำหนึ่งที่ครูบอกตัวเองตลอดเวลาวันนี้ครูก็เล่าให้ลูกศิษย์นะคะฟังว่า ครูขอบคุณตัวเองมากเลยตอนเด็กๆที่ครูจนแล้วครูเห็นภาพที่แม่ครูเดินไปขอน้ำปลานะคะ ครูกินข้าวกับพริกป่นตลอดเลยตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ อยากกินน้ำปลาแม่ครูเดินไปขอน้ำปลาป้าแท้ๆนะคะป้าบอกว่าถ้ามึงไม่มีปัญญาซื้อให้ลูกมึงแดกก็ไม่ต้องแดกนะคะแม่เราเดินมาร้องไห้และสิ่งที่เรารู้สึกในวันนั้นเด็กแค่สามขวบกว่ากับรู้สึกว่าไม่อยากให้แม่ร้องไห้ไม่รู้จะทำอย่างไรให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุขแล้วก็เลยบอกแม่ว่าเอ้ยไม่เป็นไรแม่หนูกินข้าวกับพริกป่นก็ได้นะคะครูก็ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วครูรู้สึกว่าแม้กระทั่งครูขอเงินแม่ไปซื้อลูกอมสี่เม็ดบาทแม่ครูยังบอกว่าไม่มีเงิน นั่นหมายความว่า ครูไม่มีสิทธิ์ได้กินขนมทั่วไปเหมือนที่เด็กคนอื่นได้กินคนอื่นได้กินแม้แต่ลูกอมครูก็ไม่มีปัญญาค่ะสิ่งที่ครูได้คือครูต้องแลกหยาดเหงื่อแรงกายตัวครูเพื่อมาได้เงินนะคะ ครูรับจ้างถูบ้านมาตั้งแต่เด็กค่ะครูทำงานที่ได้เงินทุกอย่างมาตั้งแต่เด็กค่ะเพราะเราต้องหาเงินกินขนมเองครูรับจ้างเด็ดพริกรับจ้างถอนหญ้าครูรับจ้างทุกอย่างค่ะเพื่อจะทำให้ตัวเองรวยขึ้นอะไรก็ได้รวยขึ้นของครูคือตอนเด็กคือซื้อขนมได้ และเมื่อเราเริ่มโตขึ้นค่ะครูมีคำคำหนึ่งซึ่งครูก็บอกกับลูกศิษย์วันนี้ค่ะครูต้องขอบคุณตัวเองที่ครูบอกตัวเองตลอดเวลาว่าเฮ้ยมันต้องมีทางลัดที่จะรวยได้สิวะมันต้องมีทางลัดที่จะทำให้เรา รวยได้สิวะ ปรารถนาที่จะรวยมาตลอดชีวิตแต่ครูไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูตั้งจิตไปตรงคำว่าเงินค่ะ หนูรู้ไหมว่า ร้อยละเก้าสิบของคนบนโลกนี้ตั้งจิตบนคำว่าหาเงินก่อน และคำว่าหาเงิน ความลับคือ มันเป็นการส่งสัญญาณความขาดแคลนค่ะ เมื่อหนูส่งคำว่าหาเงินหนูจะหาแต่เงินค่ะแต่เงินจะไม่วิ่งเข้าหาหนูค่ะนี่คือกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกนะคะคุณสามารถดูภาพยนตร์ The Secret หรือคลิปนิวรอนได้ ในหนังสือในตำราไม่เคยมีใครสอนหนูผู้หญิงที่จบม หก คนนี้เอาประสบการณ์ตรงมาสอนคุณค่ะ ครูมีนิยามแค่คำว่าต้องหาเงินให้ได้เยอะๆทำงานหนักๆเหงื่อต้องแตกถึงจะได้เงินค่ะจนวันที่ครูได้ตื่นรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูตอบตัวเองว่าโอ้ฉันตั้งจิตผิดครูตั้งจิตที่คำว่าหาเงินและตั้งคำว่าเงินก่อนเสมอค่ะครูจึงผิดพลาดผิดพลั้งล้มเหลว ตลอดเวลาเพราะคำว่าเงินแล้วเรามักจะถูกหลอกล่อนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่ายขายประกันทุกอย่างคือทำแล้วรวยทำแล้วมีเงินเราก็ตามไปค่ะติดหนี้เป็นติดสินกันจนโดนยึดรถกันเลยทีเดียวค่ะและเมื่อครูได้รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคำว่าทางลัดมันยังอยู่ในหัวครูค่ะแต่เมื่อครูเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูจากคำว่าหาเงินน่ะครูรู้ว่าเราต้องหาเงินอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งครูดันเปลี่ยนคำพูดใหม่ค่ะเป็นการที่เราเชื่อว่าเราสามารถมีเงินเหลือเฟือได้ มันความรู้สึกมันต่างกันเลยนะนักเรียนกับคำว่าหาเงินกับเราเชื่อว่าเราสามารถ หาเงินเขาเรียกอะไรเราสามารถมีเงินเหลือเฟือได้ อารมณ์เนี้ยอารมณ์แบบเฮ้ยกูต้องหาเงินเพื่อไปใช้หนี้กับอารมณ์เฮ้ยฉันเชื่อว่าฉันสามารถมีเงินเหลือเฟือได้ฉันสามารถที่จะมีเงินมากมายเหลือเฟือได้ฉันคู่ควรที่จะมีเงินมากมายเหลือเฟือได้คำนี้มันไม่เคยเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในกมลสันดานของผู้หญิงจนๆคนนี้เลยในอดีตค่ะ แต่เมื่อครูรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแค่เราเปลี่ยนจิตตั้งต้นเราใหม่ว่าเฮ้ยเราคู่ควรที่จะมีเงินมากมายมหาศาลเราสามารถมีเงินมากมายเหลือเฟือได้ทั้งๆที่ตอนนั้นยังไม่รู้จะทำอะไรเลย ยังไม่รู้จะทำอะไรเลยได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดยังไม่รู้จะทำอะไรเลยก็เลยได้แค่ประมูลเครื่องสำอางค่ะและเชื่อว่าเงินมันมากมายเหลือเฟือแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะไลฟ์สดวันแรกค่ะขายของเป็นแม่ค้าขายน้องขายออนไลน์เลยค่ะวันแรกค่ะรับกำไร หนึ่งหมื่น บาทค่ะกู้เงินเข้ามาอีก เจ็ดพัน ค่ะเพื่อมาซื้อเครื่องสำอางไปประมูลได้กำไร หนึ่งหมื่น วันแรกค่ะหลังจากนั้นสิบห้าวันได้กำไรมากว่า ห้าแสน บาทค่ะใช้หนี้เจ้าหนี้หมดเลยค่ะหมดเงินอีกครั้งหนึ่งเพราะเราติดหนี้เป็นสิบล้านค่ะ ทำอย่างไรต่อคะไปเสกสร้างยอดค่ะหลังจากคำว่าหาเงินเสร็จนะคะเราเปลี่ยนเป็นคำว่าฉันคู่ควรที่จะมีเงินมากมายเหลือเฟือฉันสามารถมีเงินมากมายเหลือเฟือได้ เรามีคำที่สองโผล่ขึ้นมาค่ะคือคำว่าฉันสามารถเสกสร้างเนรมิตชีวิตใหม่อย่างง่ายๆสบายๆค่ะ ครูมันกับคำนี้มากคำว่าเสกสร้างเนรมิตมันเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่ครูเหลือเงินตอนนั้นรู้สึกว่าน่าจะประมาณสองร้อยหรือสามร้อยครูจำไม่ได้จริงๆนะคะครูไปซื้อขวดน้ำหอมที่โลตัสศรีนครินทร์ค่ะน้ำหอมซีซี และครูเอามาโพสกับหินมงคลครูเลิกกับพ่อของลูกมาเอามาแค่ผ้าม่านกับหินมงคลค่ะครูเอาขวดน้ำหอมเอาหินไปตำค่ะแล้วเอาน้ำหอมเอาเอาหินน่ะไปใส่ในน้ำหอมแล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่ค่ะแล้วก็โพสหาออเดอร์ว่า ฉันก็เปิดรับตัวแทนภาคน้ำหอมหินมงคล แต่สิ่งที่เราบอกตัวเองเราเปลี่ยนคำศัพท์ใหม่ว่าเราสามารถเสกสร้างเนรมิตชีวิตใหม่แบบง่ายๆสบายๆได้สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครูสามารถมีออเดอร์เข้ามาหลายแสนมากค่ะนักเรียนค่ะหลังจากนั้นจึงเกิดแบรนด์ Stone Magic World ค่ะภายในหนึ่งเดือนคุณครูสามารถเสกสร้างยอดเป็นล้านได้ เพราะแค่เปลี่ยนคำศัพท์ในหัวแค่เปลี่ยนความเชื่อในหัวแค่เปลี่ยนคำศัพท์ในหัวแค่เปลี่ยนความเชื่อในหัวใหม่ค่ะนักเรียนค่ะจากคำว่าหาเงินมันทิ้งออกไปเลยค่ะมันกลายเป็นคำใหม่อีกคำค่ะนอกจากเสกสร้างเนรมิตชีวิตใหม่แบบง่ายๆสบายๆค่ะยังบอกตัวเองใหม่ว่าฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทุกสกุลค่ะ ครูบอกตัวเองแบบนั้นค่ะในจิตตั้งต้นตอนที่ครูเริ่มสร้างแบรนด์ค่ะครูไปต่างประเทศตอนที่ครูทำธุรกิจเครือข่ายครูผ่านทุกทริปเลยนะคะแต่ไม่เหลือเงินค่ะเพราะคุณรู้อยู่แล้วธุรกิจเครือข่ายค่าเดินทางเดินทางค่าประชุมค่าสัมมนาทุกอย่างเราจ่ายตลอดโดยที่เราไม่รู้วิธีการเสกเงินค่ะ เมื่อครูนะคะมารู้อีกคำหนึ่งเห็นไหมเลเวลมันเริ่มเพิ่มขึ้นเกิดจากการที่ครู action มากขึ้นครูมันในผลลัพธ์มากครู action กับผลลัพธ์มากก่อนที่ครูจะทำมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันหนูไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ครูทำคือก่อนที่ครูจะมาสวัสดีค่ะโค้ชสิตามาแล้วคุณไม่รู้เลยว่าหลังกล้องครูทำแบบ อยากรวยแบบน้องมาขายของออนไลน์ไล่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 ขนาดนี้เลยนะทั้งวันทั้งคืนครูเต้นจน เอวเคล็ดนะคะ เพราะตอนที่ครูคิดลบครูหงุดหงิดครูสามารถขว้างจานขว้างมีดครูไม่สนใจอะ ตอนหงุดหงิดยังอารมณ์เสียขั้นรุนแรงถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตด้านดีมันต้องทำสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เราเคยลบไว้ค่ะนั่นคือบวกให้สุดบ้าให้สุดค่ะ และครูโฟกัสเลย เมื่อครูบอกว่าครูเสกสร้างเนรมิตการเงินได้เมื่อครูบอกว่าครูคือแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ ทุกสกุลค่ะกลายเป็นว่าเรามีจิตตั้งต้นเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะว่าฉันจะพาสินค้าไทยไปไกลระดับโลกในฐานะที่เราเคยไปเที่ยวธุรกิจเครือข่ายค่ะไปเที่ยวทุกที่เขาจะพาเราเข้าพิพิธภัณฑ์ของต่างประเทศแต่ละที่ค่ะเฮ้ยทำไมมันไม่เกิดเหตุการณ์นั้นกับสินค้าไทยบ้างนั่นคือคำถามที่อยู่ในหัวครูค่ะและเมื่อครูเริ่มตั้งต้นนะคะเมื่อคนเริ่มสนับสนุนการเงินมาครูตั้งจิตตั้งต้นตั้งแต่แรกเลยว่าฉันจะทำสินค้าไทยไปไกลระดับโลก หนูรู้ไหมคะสินค้าครูสิตาค่ะนำโดยฝีมือคนไทยคนลาวคนมงและตอนนี้คนต่างประเทศนะคะหัวทองตาน้ำข้าวนะคะคนจีนคนต่างประเทศนะคะกำลังมาร่วมงานกับครูสิตาเยอะมากค่ะครูพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นภาษาจีนไม่ได้ ภาษาไทยแบบที่ได้ยินนี่แหละ โคตรเก่งเลยเป็นเพราะจิตตั้งต้นที่ยอดเยี่ยมค่ะ ครูคิดเสมอว่าครูจะทำสินค้าที่ไปไกลระดับโลกเพราะครูรู้ว่าสินค้าครูกำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คนใครได้ใช้สินค้าเราเขาจะพูดดีคิดดีทำดีครูทำไมจึงต้องทำสินค้าพลังงานหินเพราะมนุษย์ส่วนใหญ่พูดลบคิดลบทำลบบัดซบทางความคิด ถ้ามนุษย์ทุกคนแม่งพูดดีคิดดีทำดีอารมณ์ดีชีวิตมึงเปลี่ยนล้านเปอร์เซ็นต์นั่นคือสิ่งที่ครูเปลี่ยนชีวิตเพราะครูเองก็เป็นคนอดีตหัวหน้าพรรคยาจกมาก่อน เป็นคนประธานชมรมปากหมาแห่งชาติมาก่อนด่าเช็ดเม็ดมาก่อน เลยรู้ว่าเฮ้ยคิดดีมันไม่ตายพูดดีมันไม่ตาย เฉลิมฉลองให้ตัวเองและมีความสุขและมันในอารมณ์แม่งไม่ตาย ดังนั้นครูก็เลยนะคะทำสินค้าที่เกี่ยวกับความเชื่อด้านดีออกมาให้ผู้คนได้กำกับจิตด้านดีค่ะครูประสบความสำเร็จปัจจุบันนี้นะคะสินค้าครูถูกนำไปต่างประเทศนะคะ โอ้โหเกือบร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบกว่าประเทศค่ะ บ้าบอมากประเทศที่ไม่รู้จักก็นำไป มันเกิดเพราะอะไรคะครูขาเลเวลการมาของครูมันเป็นอย่างไรครูหมูวันนี้ครูมันเท่านี้พรุ่งนี้ครูต้องมันกว่าวันนี้ครูไม่เคยลดพลังงานตัวเองลงเลยในขณะที่คนอื่นห่อเหี่ยว เหนื่อยง่ายตายยาก ชีวิตรันทดบัดซบบ่อยแค่ลุกขึ้นมาเต้นก็ทำไม่ได้คิดดีก็ทำไม่ได้เอาตัวเองเข้าสนามแม่เหล็กก็ทำไม่ได้ค่ะอาศัยเรียนฟรีแต่ไม่มีผลลัพธ์มาห้าปีก็อยู่ที่เดิมค่ะครูเจอรุ่นพี่กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่เรียนมาก่อนครูนะผลลัพธ์ไม่ไปไหนเลยเพราะเขาไม่รู้คำว่าระริกระรีค่ะเขาไม่รู้คำว่าบ้าในอารมณ์ค่ะ ซึ่งครูเปิดคอร์สพวกนี้ครูเปิดสอนหมดว่าครูคิดอะไรครูจึงประสบความสำเร็จลูกศิษย์ครูค่ะครูรวยกัมพูชาค่ะสามารถสร้างยอดธุรกิจจะพันล้านแล้วค่ะจากการเรียนรู้กับครูสิตาค่ะ ลงคอร์สคอร์สล่าสุดเขาก็เรียนค่ะ อืมสามสิบเก้าวิธีสร้างความโชคดีให้มีตลอด ในขณะที่คนธรรมดาเสกไม่ได้ทำไม่เป็นเพราะคุณไม่ทำ ครูรวยกัมพูชาฟังคลิปครูหนึ่งคลิปสิบรอบในขณะที่คนไทยฟังไปตาเอ่อตีลูกด่าผัว ในขณะที่คนไทยเอาหูฟังบ้างร้องเพลงอย่างอื่นกินข้าวไป ความตั้งใจต่ำแต่หวังว่าผลลัพธ์จะสูงเป็นไปไม่ได้ค่ะ ความระริกระรีต่ำและหวังว่าผลลัพธ์จะสูงเป็นไปไม่ได้ค่ะพลังงานต่ำและหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ใหญ่ๆฝันเถอะค่ะ คุณต้องมันชนิดที่คุณจำตัวคุณไม่ได้ค่ะนี่คือข้อสุดท้าย คุณจะต้องมันขนาดไหนจนถึงผลลัพธ์คุณต้องมันจนคุณจำตัวคุณในอดีตไม่ได้ค่ะ ว่าคุณเคยคิดลบขนาดนี้เลยเหรอว่ากูเคยหงุดหงิดขนาดนี้เหรอจำได้แต่สิ่งดีๆเรื่องไม่ดีแม่งเป็นความจำปะทอง มันต้องมันขนาดนี้ถ้าคุณยังอยู่แบบวันนี้เต้นแค่นี้พรุ่งนี้ก็เต้นแค่นี้โอ้ ถอยหลังลงคลองค่ะอีจวงช่วยอะไรไม่ได้จริงช่วยอะไรไม่ได้ ฉันแล้วก็เสียใจด้วยช่วยไม่ได้จริงๆขึ้นอ่อนค่ะรอวันตาย ไม่ต่างกับปลาที่เขาตักขึ้นน้ำมาแล้วพะงาบพะงาบขอไม่เป็นแบบนั้นค่ะ ขอกระแดกกระเดี้ยแม้ตักกูขึ้นน้ำมากูก็จะดิ้นไปให้ถึงน้ำให้ได้ที่สุด นึกออกไหม คุณไม่ได้คิดว่าคุณกำลังจะ หมดเวลาบนโลกนี้ค่ะคุณจึงทำตัว ใช้ชีวิตแบบ ใช้ไปวันๆซี่ไปวันๆซี่แล้วก็หมดวันดูซีรีส์ดูหนังเกาหลีดูข่าวน้ำเน่าดูหนังเอ่อดราม่าวันนี้เพลงอะไรฮิตนะเออเพลงนี้ดีโอสามีสีทอง ดีจังเลยแล้วหวังว่าชีวิตจะเปลี่ยน คุณจะต้องมันจนเหตุผลมันเอาคุณไม่อยู่ แถมให้ คุณต้องมันจนคุณแบบโอ้โหทำไมชีวิตกูแม่งมันขนาดถ้าเป็นผู้ชายมันยังไงกูมันเหมือนเราเตะแบบเราเชียร์ทีมไหนทีมนั้นชนะหมดอารมณ์นั้นน่ะ คนเรามันมีความมันได้ทุกคนอย่ามาฟอร์มค่ะ ถ้าคุณยังมันแล้วเป็นเลเวลเดิมทุกวันคุณออกมาเต้นจังหวะปลองปลองปลองปองชิงจึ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 งเหมือนเดิมทุกวันมาสองปี ผลลัพธ์มันก็มีเท่านี้แหละอีสีอย่าไปฝันเฟื่องที่จะเอาผลลัพธ์ใหม่ พลังงานเท่าเดิมหวังว่าจะเป็นผลลัพธ์ใหม่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เรียกว่าคนวิกลจริตค่ะทำตัวเหมือนเดิมแต่หวังจะผลลัพธ์ใหม่ อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ต้องคลื่นใหม่ค่ะ you know hello สปืนสปาสิโลก ไปสิโลกเออจะอยู่ตรงนี้ทำไม คุณมันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะคุณสนุกครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะคุณให้ความสุขตัวเองครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะเป็นครูแปลกสอนแฮกให้ค่ะลูกค่ะ ครูคนอื่นเขาไม่สอนแบบนี้ คุณคนอื่นบอกให้คุณยิ้มอ่อนขอโทษนะคะเวลาโมโหเมียเตะเมียที่โครงแทบหักเวลาโมโหผัวควงสักกระเบือฟาดหัวผัวหัวแตก แต่เวลาคิดดีพูดดีคิดได้น้อยจังเลยเนาะ <laughs> เวลาให้ใส่ feeling มันมันทำไม่ได้ทำใจค่ะซื้อทำใจมาแดกลูกแปด แปดร้อยกล่องต่อปีชีวิตยังไม่ดีขึ้นเลย ปรับสิคะ บ้าแล้วรวยมันไม่ใช่แค่รวยเงินค่ะมันรวยงานรวยการให้รวยน้ำใจแบ่งรวยการแบ่งปันการที่คุณจะมีความสุขแล้วคนอื่นจะทุกข์พูดสั้นๆลูกช่างแม่ง การที่คุณจะร่าเริงเบิกบานแล้วคนอื่นเขาจะไม่ชอบคุณพูดสั้นๆก็ช่างมึง กูไม่ได้เกิดมาใช้กรรม เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นกูไม่ชอบอ่ะที่มึงออกมาเต้น บอกเพื่อนเลยเฮ้ยมึงให้กู สองล้านปุ๊บกูเลิกบ้านเลยมึงให้เงินกูเลย อยากรู้จัง เขาช่วยคุณเหรอคะเขาเอาจมูกให้คุณยืมหายใจเหรอคะ ในเมื่อนี่คือทางลัดระดับโลกไม่แปลกใจที่เพื่อนคุณจะห้ามไม่แปลกใจที่คุณเล่าเรื่องคลิปครูสิตาให้คนอื่นฟังคนจะบอกคุณว่าบ้า เพราะ คนบ้าแล้วรวยมันมีไม่เยอะโลก คนจิตป่วยมันเต็มโลก ตรรกะเหตุผลเยอะจังเลยชีวิตยังอยู่ที่เดิม มันเป็นคนหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะลูกก็ต้องเข้าใจ เข้าใจเชียร์ ดังนั้นณจุดนี้แล้วแต่เลยค่ะคุณอยากจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมมันไม่ได้ยุค ห้าจี ตายยังเขียดค่ะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพนักงานนะคะ แบงค์เอาทุกอย่างเลยนะคะแบงค์เอ่อแอร์โฮสเตสเอาทุกอย่างอุตสาหกรรมตายแน่นอนยุค ห้าจี ตายแน่ตายแน่สมหวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังมึงตายแน่มึงตายแน่นะคะ นับถอยหลังชีวิตได้เลยสำหรับคนที่ทำงานประจำนับถอยหลังเหมือนกันค่ะว่าคุณจะโดนปลดตกงานหรือเปล่า ต้องขอบคุณที่เขาไล่คุณมารวยค่ะ ดังนั้นนะคะเตรียมตัวค่ะกับคลื่นใหม่ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไม่ลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างและยังหวังว่าคนที่คุณรักเขาจะเลี้ยงคุณจนวันตายทำใจนะคะ ทำใจค่ะที่จะต้องชดใช้กรรมแบบที่คุณอยากจะใช้ต่อไปแต่ถ้าคุณลุกขึ้นมาสร้างโชคชะตาใหม่ สร้างชีวิตใหม่ตั้งใจดูคลิปครูสิตาค่ะ ครูไม่ได้สำเร็จเจ็ดเดือนร้อยล้านคนเดียวค่ะครูสร้างลูกศิษย์สำเร็จเจ็ดเดือนร้อยล้านเยอะมากค่ะบางคนก็เร็วกว่าครูด้วยซ้ำเจ้าของแบรนด์ โฟร์ วาย แอล นะคะพี่ตุ้มสุชาดาสละม่วงนี่ก็สองร้อยล้านแล้วนะคะมาอัปเกรดให้ครูฟังตอนไปอุดรธานี ปินเซตเอย่าอภิญญาพันธสาธุรกิจกระโดดไปเป็นพันล้านค่ะจากการรู้จักครูสิตาค่ะขยายสาขาไปสิบสาขา มันไม่ใช่คนเดียวค่ะลูกศิษย์ครูผู้ชายชื่ออะไรนะเจ้าอะไรนะ เจ้านุกเหรอ นุก นุกใช่ไหมลูกอ่ะนุก รู้สึกจะได้เท่าไหร่นะมรดกเท่าไหร่นะ ห้าสิบล้านอุ้ยเยอะไปหมดอ่ะ คือนับไม่ถ้วนหรอกลูกศิษย์ที่มาเรียนกับครูเรียนไปปั๊บกลับไปเอ่อขายของออนไลน์นะไม่ใช่แบรนด์ครูนะห้าสิบล้านเจ็ดสิบล้านเยอะมากพูดเหมือนเวอร์ว่ะแต่ต้องเรียนรู้ป่ะวะ ถ้าคนเขาอายุน้อยร้อยล้านแม่งใช้คนอายุน้อยร้อยล้านเป็นร้อยคนแล้วหนึ่งในนั้นไม่คิดจะเป็นมึงมั้งไง เออ ชีวิตมันต้องบอกได้ว่าเรามันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ ใครไม่เข้าข้างคุณคุณก็ต้องเข้าข้างคุณค่ะ ครูสิตามาคนเดียวถล่มจักรวาลค่ะครูกดจักรวาลทุกคนเต้นหมดเลยค่ะครูกดจักรวาลทุกคนบ้าหมดเลยค่ะ ครูไปต่างประเทศเขาไปต่างประเทศทุกคนทำเลียนแบบครูสิตาหมดยินดีให้ก๊อปปี้ค่ะเพราะว่าของจริง มาหลังใช่จะแซงไม่ได้ ผลลัพธ์ใหญ่อ่ะ มันคับปากลูกเข้าใจเชียเออดังนั้นนะคะองค์แม่องค์พ่อลงทุกคนทั่วโลกแล้วเหตุเกิดเพราะผู้หญิงที่จบแค่ม หกว่ะ เหตุเกิดเพราะเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเหตุเกิดเพราะเราเป็นธรรมชาติของเรา คุณไม่จำเป็นที่ต้องมาเหมือนครูค่ะคุณจงเป็นตัวคุณให้มีความสุข เดี๋ยวคุณจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆเองครูไม่ได้มีร้อยมือไม่ได้มีแปดล้านสมองครูไม่ได้มีขาเป็นตะขาบนะคะครูก็เป็นคนคนหนึ่งมีเลือดเนื้อเชื้อไขมีวันตายเหมือนคุณค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณและครูแตกต่างกันคือความคิดและอารมณ์ที่คุณมันไม่ได้ คุณมันไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ขนาดหลับขอโทษนะคะครูสิตาลุกขึ้นปวดเยี่ยวยังเต้นลงจากที่นอนเลย นั่งส้วมยังขยับขาเลยคุณทำได้อย่างดิฉันหรือเปล่า คุณเจอทางลัดคุณตั้งใจได้อย่างดิฉันหรือเปล่า ตอนครูเจ็ดเดือนนะคะร้อยล้านครูยังไม่ซื้ออะไรที่ฟุ่มเฟือยเลยค่ะ ครูเพิ่งมาฟุ่มเฟือยตอนที่ครูเนี่ย passive life เรียบร้อยแล้วค่ะ เสื้อร้อยเก้าเก้ากระโปรงสองร้อยรองเท้าร้อยเก้าเก้าต่างหูยี่สิบ มารู้ตัวอีกทีวิ่งถึงเส้นชัยตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะมันมันมันไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยรู้จักแต่มันมันน่ะมันเบิกบานน่ะถ้าคุณทำอะไรด้วยความสนุกและเบิกบานคุณจะลืมวันลืมเวลาแต่ถ้าคุณทำอะไรด้วยความเครียดนั้นหนาคุณไปผิดทางค่ะ นั่นจะเป็นเหตุผลที่คุณโชคร้ายตลอดค่ะคุณเปลี่ยนที่เรียนก็คือเปลี่ยนที่ล้มเหลวค่ะคุณย้ายที่ทำงานคุณก็เปลี่ยนที่ล้มเหลวค่ะถ้าที่เดียวคุณยังทำสำเร็จไม่ได้ทำใจค่ะ คนโชคดีมานั่งบอกคุณตรงนี้เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ค่ะสอนฟรีนะคะรีบไปเรียนนะคะกับคอร์สนี้สามสิบเก้าวิธีสร้างความโชคดีที่ทำให้คุณโคตรปังโคตรรวยค่ะใครที่นะคะเรียนกับครูได้ธุรกิจร้อยล้านอยู่แล้วรีบไปลงเลยค่ะคอร์สนี้นะคะจากราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทโปรโมชั่นวันนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเรียนออนไลน์นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเรียนออนไลน์เรียนสดครูยังไม่โปรโมทนะคะตอนนี้คนเข้าไปรอกว่าร้อยคนนะคะดังนั้นคุณจะเรียนหรือไม่เรียนแล้วแต่คุณนะคะดวงคุณไม่ใช่ดวงครูไหว้ก่อนถ้าเรียนฟรีไม่ได้ผลอย่าลงคอร์สแคมป์สัมมนาครูสิตาเพราะไม่อยากเจอหน้าสำหรับคอร์สนะคะเรียนนะแคมป์นะคะที่ทำให้คุณมีพลังความบ้าขั้นสุดมาต้องมาและต้องมาค่ะกับ Action to Power สามนะคะเด็ดขย่มโลกมากคอร์สนี้แสนแปดนะคะเรียนสดสองวันนะคะปัจจุบันนี้ราคาค่าคอร์สอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ห้าหมื่น บาททักไปที่ ไลน์ แอดโค้ด underscore สิตาไม่ลงราคาขึ้นทั้งวันทั้งคืนนะคะทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันทำไมถึงค่าคอร์สราคานี้เพราะรู้ว่ามันคุ้มค่าที่คุณจะมาค่ะเพราะครูสิตาสร้างลูกศิษย์มาผลลัพธ์มันคาตาค่ะบุญไม่เสมอไม่ต้องมาเจอกันค่ะแล้วแต่คุณชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตครูค่ะเรียนฟรีไม่ได้ผลไม่ต้องมานะคะอ่ะขอสาบานนิดนึงนะคะถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่เคยติดลบนะคะไม่เคยเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทจริงๆบ้านทุกหลังรถทุกคันไม่ได้ได้มาฟรีจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดซื้อบ้านให้ตัวแทนอยู่นะคะ เจ็ดจุดสอง ล้านห้าหลังนะคะขั้นต่ำประมาณสามสิบห้าล้านถ้าไม่จริงขอให้ฟ้าผ่าตายตรงนี้เลย ถ้าจริงขอให้ครูเป็นอภิมหาเศรษฐีของโลกเพื่อช่วยโลกให้เจริญรุ่งเรืองให้เป็นคนไทยลำดับหนึ่งของโลกเพื่อเปลี่ยนโลกด้านดีด้วยกันค่ะครูไม่รู้ครูจะไลฟ์สดอีกกี่ปีค่ะเพราะครูจะออกไปปฏิบัติธรรมนะคะธรรมะจักรวาลของครูแล้วนะคะครูไม่อยากเจอพวกเราแล้วนะคะเออดูฟรีก็ดูไปนะคะเรียนรู้ได้ก็ไปลงคอร์สนะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนชีวิตเร็วแนะนำอีกคอร์สหนึ่งคอร์สนี้นะคะเป็นคอร์สที่เป็นจุดตั้งต้นของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนก่อนนะคะกับคอร์สแรดอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ แรดหนึ่งแรดสองสอบถามราคาที่ ไลน์ แอดโค้ด underscore สิตาหรือนะคะ ไลน์ แอด teacher สิตา dot com ได้เลยนะคะว่าเออหนูอยากเรียนคอร์สนี้ถ้าคุณสั่นสะเทือนเป็นคุณจะได้ผลลัพธ์มหัศจรรย์ นะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะอยากรวยแบบน้องมาขายของออนไลน์ไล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 